โดมยังร้อนหน่อยเนี่ย ร้อนบ่จะไปบอกปอโถนี่นะครับพี่น้องป้าป้าโอ้มาเลยเหรอสวัสดีครับผู้จัดการส่วนตัว
สี่โลเดี๋ยวลัก
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ใช้ไปซื้อของโอ้โห ใช้ไปซื้อเวอร์ซาเช่ที่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยมันลุย
ลุยวิตตองมาแล้วจ้ะ
กระเป๋า
จ้ะ
นี่ครับลาบเป็ดพี่น้องเขาทำกันอย่างนี้นะครับ
อีหลาตายขึ้นเด้อบาดนี้
อีลาตายคืนพี่น้อง หน้าตาสวยๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดู
เด้อมากินอ่ำเป็ดน้ำกันจ้า
เออ
อืม
ปาดเถอะสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสวัสดีครับยายท่าน
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องอ้อย
สวัสดีค่ะโอ้ย
ปาดเถอะ สี่โลน้องอ้อย
มากินเป็ดไง เดี๋ยวข้าวว่าเป็ดบินมาทางพี่
เมื่อวานจะกินห่านยายทันบอกโอ้ยรู้โตนรู้โตนห่านยายทันเลี้ยงมาไงวันนี้ก็เลยได้เป็ดเป็ดเทพ เป็ดเทศสี่โลครับ
เฮ็ดเทพ อันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอันไปของผู้ใดก็พอเฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่าของตัวเองนี่บ่ให้เฮ็ดจ้ะเพราะว่าเลี้ยงมากับมือ
ครับแต่ว่าของผู้อื่นนี่แต่ของผู้คนอื่นนี่กินได้
อืม
พอกินได้อยู่
สบายใจเนาะ เออ เดี๋ยวเรานาเล่วันนี้นาเล่จะตามมาทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านี่ดูโอ้โหตัวใหญ่สี่โลครับ
ไงค่ะ จ้ะ
นี่ เราไม่ใช่มืออาชีพเหมือนนาเล่เมื่อกี้โรงเรียนจัดการแล้วนะพี่น้องแต่ว่าขนออกยากมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาสิเป็นล่องเบิงล่องเบิงมื้อนี้พี่สาสิ
ลองประธานลองประธานสิเปิดประเทศ
รอประทาน
ลองประธานสิเปิดเดี๋ยวเลขาสิซอย
เออ ครับ อืมอ่านี่ยายจะน้ำร้อนไม่เอาแล้วเหรอ
น้ำถ้าถ้าบ่ถ้าคันบ่ต้มก็ กะ
มันไม่เหม็นเหรอยายอย่างเงี้ยมันไม่เหม็นขนมันเหรอ
บ่เฮาเฮานั่นเปียกๆก็ถ้ามันอุ่นมันก็สิลุกง่าย
อ่ายายยายทันจะไม่ใช้น้ำร้อนครับยายทันจะใช้
มันก็จังไดมันจังสิ
เผาเอาน้องอ้อยเอาตะแกรงใส่
เผาเพราะว่าอั่น
ใหญ่ชานบ่หรือว่าบ่ต้อง
ยายทานเอามาจังซี่ให้มันอบให้มันอุ่นจังซี่แหมคันเฮาต้มก็ได้อยู่
อ๋อโอบเอาโอบ
เพราะว่ามันบ่ทัน
น้ำพอประท่านคนไปเลยท่าน
อ่าพี่น้องนะเดี๋ยวมากินกันหลายสองสามคนครับนะเดี๋ยวยิงดาวยิงดาอาจตามมาครับทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งสี่โลครับ
ล่นเตา
โอ้อยากจะโอบไปเลย
วิธีทำเป็ดนี่ยังไงก็สู้นาเล่ไม่ได้นะครับสูตรนาเล่ลวกน้ำร้อนแป๊บเดียวเอาแช่น้ำเย็นแล้วก็ใช้มือถูถูถูไถๆขนเป็ดนี่ลวกหมดเลยสูตร <laughs> สูตรยายทันก็วันนี้โรงเรียนลวกก่อนนะก่อนหน้านะครับมันก็เลยไม่สำเร็จก็เลยต้องเอาน้ำร้อนมาลวกอีกทีพี่น้องนะครับลวกแล้วก็ เป็ดเทพเนี่ยมันมันทำยากจริงแล้วก็ต้องดึงขนครับดึงขนแล้วดึงขนอีกนะครับแช่น้ำร้อนแช่น้ำเย็นอยู่นี่นะครับกว่าจะได้กินเป็ดแต่ละตัวโอ้สุดยอดแต่ว่าเมนูวันนี้เด็ดมากรอติดตามชมคลิปเต็มๆนะครับ
โอ้โหนี่ครับหลังจากที่เรา ใช้เวลาพอสมควรนะยายเนาะยายลองกลับซ้ายกลับขวาให้ดูหน่อยเดี๋ยวเราจะเผาอีกรอบนะครับเอาแก๊สแก๊สเผาเลยพี่น้องหนึ่งเรื่องนะ น้องอ้อยก็กำลัง จัดผักจัดอะไรครับเดี๋ยวจะมีคนตามมาอู้นี่ครับเป็ดเหลืองอารามชามเลยครับ
นี่เนี่ย
พี่น้องดูเหลืองอลาม
สี่โล
เหลืองอ่ะ
ชามเลยอยากจับหัวมันได้ไหม จะได้เห็นความใหญ่มันหน่อยว่ามันสี่โลมันยังร้อนหน่อยเนี่ย ร้อนบ่จับได้บ่ปอโถนี่แหละครับพี่น้อง สี่โลเดี๋ยวล้างๆก็ชำแหละได้เลยยายเนาะเอาเนื้ออะไรไปต้มทำลาบครับพี่น้อง เป็ดกับสาวๆครับวันนี้เดี๋ยวผมช่วยยาย เดี๋ยวจะควักอะไรครับ
เอาใบตะไคร้มา
เดี๋ยวผมหาให้ ตัดด้วยใบตะไคร้นะครับ ทำความสะอาดขั้นตอนสุดท้ายครับ ใคร คิดจะมาจีบสาว เบเกอรี่
เด้อ ระวังเด้อ
ดูท่าสับเป็ดก็รู้แล้วครับดู
เออ ระวังเด้อตี ร้านยายท่านเด้อนี่ตี ยายท่านทั้งโคตร
ยายท่านน่ะหน้าตาก็โหดเด้
สับเลยน้องอ้อยนี่
อันนี้ไปปิ้งเนาะเอาข้อมันปิ้งเนาะ
อ่า คุณ
เพื่อสิใส่ต้ม
ลากมาเลยครับพี่น้องเออ ลากมาเลยครับเออเป็นไง
อืม
โอ้นี่แหละของดีครับของดี เป็ดทาบีครับ
ป้าป้าโอ้มาเลยเหรอสวัสดีครับผู้จัดการส่วนตัว
อ๋อสวัสดีค่ะ
ใช้ไปซื้อของโอ้โห เธอไปซื้อเวอร์ซาเช่ที่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยนี่มันหลุย
ลุยตองหมดแล้ว
กระเป๋าหลุยวิกตอร์หลุยวิตอง
อืม อืม
หรือว่าชาแนลวะน่ะ
เฮ้ยทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
ขย่าลองดู
เอาเอาไปดิ
ได้เรื่องเด้
โอ้
โอ้ยคือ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 
ไปหา
เซาเนเด้อ
กระเป๋าชาแนลเธอไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
หาซื้อยากได้ว่ามี
โอ้
ว่ามีได้อันรุ่นนี้เนาะรุ่นนี้บ่ค่อยมีได้เนาะ
คือน้ำ คือน้ำเทศเหรอวะ
โอ้มันสวยดีอ่ะ
นี่เบิ่งแต่ว่าคนกับบ่กล้าไป
นี่ครับ
เบื้องสีนี่ถือว่า
ไม่ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยว
ผ่านการทดลอง
เดี๋ยวทางบริษัทของหินเขาอาจจะเอาไปทำเหมือนนะของไทยนี่มันมาแรงนะครับนี่
โอ้
กระเป๋าชาแนลครับพี่น้องดู
ใส่ได้ ใส่ได้ดีค่ะ
เขย่าอีกที่ดิ กระเป๋าชาแนล น้องอ้อยชอบเสียงนี้
ชอบมากชอบมาก
อ่าโอเค วันนี้มากินข้าวที่สวนกันครับโอ้ได้กระเป๋าชาแนลมาด้วยครับวันนี้
กระเป๋าใบนี้
อ่ะ
อัน ว่าสิกินมาน้ำทางแล้วบ่ได้กินข้าวบอกแต่น้ำแมว อุ้ย จ้ะ
จ้ะเกลือ
นี่ครับลาบเป็ดพี่น้องเขาทำกันอย่างนี้นะครับ
มีใส่บ่มีหนังมี
เอาเอาคา
มี
เอาคาฝานคาซุบๆ
ซีน
มีไส้มี
ใส่เลย ฟัด
เนื้อมี
มีมีหนัง
ใช่แล้วค่ะ
หนังครับ น้ำเดือดๆนี่ก็เอาใส่ไปเลย
ใส่
เอาร้อยตอกนี่ครับเวลานี้มันจะได้
มันบ่ต้องไปหายาก
อ่าแล้วกระดูกก็ใส่เลยไหมยาย
เออใส่เลยใส่พร้อมกันนี่แหละ
กระดูกกระดูกก็ใส่เลยครับนี่ ยังมีพวงตับอีกเนี่ย
พวงตับ
โอ้พวงตับอีกเต
พี่โอ้
นี่โชว์หน่อย
อันกระดูกบด
แต่แซ่บแท้นี่
เอากองแน่นอนนี่เนาะ
ตับเป็ดครับ
จ้ะ
สี่โลครับ
นี่กองหน้ากองหลังเอา
ว่าได้กินห้ากิน
นะ กินพวกนี้มันต้องกินกันหลายๆคนนะครับ
เอาใส่ใส่
กินคนสองคนนี่ไม่อร่อยเนี่ยดูเนี่ยโอ้นี่ครับนี่กระดูกมัน
เออน้ำซุปสิได้แซ่บ
น้ำซุปจะเข้มข้นเลยใส่เลย
อือพี่น้องต้มนานๆครับสามชั่วสองชั่วโมงเนี่ย น้ำซุปจะเข้มข้น
เลือดนี่ไว้จังได
เดี๋ยวนี้เอาไว้สตี
เลือดนี่เอาไปทำเลือดแปลงเฮ้ยทำอ่ำ
นะจะทำ ไว้ ทำทำ
มาดูนี่หน่อย อันนี้เป็นไง โอ้อันนี้ออเดิร์ฟครับเป็นออเดิร์ฟ ใกล้ละใกล้ละ
ไปละใครจะได้ชิมละ
โอ้โหดูสีสันน้ำต้มเป็ดครับพี่น้อง
มาแล้ว
เข้มข้นมากเลยเห็นไหมโอ้น่ากินครับสดร้อนๆนะ โอ้ มาแล้วเด้อพี่น้องพายุใหญ่ครับ ดูประตู เราย้ายคนย้ายของเข้ามาในบ้านแล้วครับ พายุใหญ่มา
น้ำท่วมหน้าอยู่ด้านค่ะบัดนี้
น้ำท่วมหนักครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับเดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องปั่นไฟก่อนเดี๋ยวอาจจะไปไม่ถึง
ไป ไปสู้เมืองตายายแน่ว่าเป็นแอบร้องไห้ตาแดงจึงคือ
โอ้นี่มืด ฟ้ามัวดินมานู่นนะครับพี่น้องมันเป็นช่วงของฤดูฝนนะครับ แต่ว่าวิวสวย
เจ็บมือเจ็บมือเจ็บมือ
โอ
ลงทุนเจ็ดเงินตอนนี้
้ ก้อนใหญ่เลยครับพายุโอ้อากาศ
เอา คือกระโดดหนักได้เยอะ
อากาศดีมากเลยครับมามองแก่การมาอยู่สวนเนาะฝนตกเย็นสบายสบายครับนะ สาวก็ช่วยกันหั่นผักใกล้สุกแล้วครับต้มไปเรื่อยๆนะครับตุ๋นเอาเสื่อบังลมไว้ตอนนี้บรรยากาศดี ก็ อากาศหายใจเข้ามาเต็มปอดเลยครับ สบายสดชื่น อาจจะมีเสียงลมหน่อยแต่ว่า อากาศดีบรรยากาศเหมาะเหมาะ ตอนนี้มองที่ดอยพระบาทไม่เห็นไม่เห็นดอยพระบาทนะครับเป็น หมอกเป็นฝนคลุมไม่หมดเลยบรรยากาศดี โอ้นี่ครับฝั่งนู้นดอยพระบาทแบบนี่หมดละ มาครับนี่น้องอ้อยหั่นแบบชิ้นแบบ
แบบ
พอดีคำเลย
จ้ะ
นี่
ซอยห่างๆเออซอยห่างๆไว้ซะซอย
จ้ะ
ใส่ห่างๆยังห่วงๆ
บางๆ
โอ้ยฝนตกแต่ละคน
เนี่ย เอาแล้วแม่นยัง
ฝนตกแต่ละคนบอกว่าไปถือ
อ่ะยายจะปรุงนะอ่ะยาย
จ้าจ้าสิปลูกแล้วจ้า
จ้าจ้าจ้า
จ้า
ใช้น้ำต้มเป็ดเนี่ยนะครับพี่น้อง
ใส่ห่างๆเลยยายมาดิยาย
เดี๋ยว
ไปเซี่ยวยาย
อากาศเปลี่ยนแปลงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มีน้ำต้มเป็ดแบบร้อนๆเดือดๆปุดๆๆเลยครับ
เดี๋ยวเขาเอามาลวกซีนให้มันอันนี้ก่อน
ครับ ใช้ใช้น้ำซุปจากการต้มเป็ด
ไอ้
อ๋อนี่ครับ มาดวนเลยข้าวคั่วคั่วใหม่ๆนะครับยังอยู่ในก๊กอยู่
หอมเนาะ
โอ้เป็ดตัวสี่กิโลครับได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งแต่ว่าน้ำซุปกระดูกเนื้อที่ต้มอยู่ก็ยิ่งยิ่งจะดี
แต่ว่าเฮ็ดจังซี่ก็สิเป็นเป็นข้ามแซ่บได้ละเนาะ
อ่า
ตุลีเนาะตุยตุย
คำโตๆอยากจะเอาน้ำมารวนประมาณสองสามรอบนะยายเนาะให้ให้เป็ดมันนุ่มเนาะ
พอละ ให้มันนุ่มก่อน
มาครับนี่ นุ่มๆนะครับเป็ดเรานะเป็ดเทพเป็ดบ้านๆเชือดใหม่ๆครับ
ของสวนกินหน้าเลี้ยงเลย
เติมน้ำสต๊อกเข้าไปนิดนึงนี่
เก็บเอาไปกิน
ค่ะ
ครับ
ให้มัน
น้ำสต๊อกเรียบร้อยยายก็จะปรุงเลย
มันฝนตอนนี้มัน
เจอฝน
พี่น้อง
สิวบ่ค่อย
ขัวหอมหอม
ข้าวคั่วใหม่ๆครับ
ใหม่ๆหอมหอม
อืมวันนี้น้องอ้อยซอยขานะครับน้องอ้อยโชว์ขาให้ดูหน่อย
นะ
ได้ละ
ขาอ่อนๆครับ
มีดมันคม
ได้บอกพริกเข้าอยู่ใส่พริก
พริกป่นพริกป่นอยู่นี่
พริกป่น
เข้าอยู่นี่เจ้
พริกป่นก็คั่วกันใหม่ๆครับวงแตกแล้วครับเมื่อกี้นี่
ออกคอนกันไปหมดแล้วแต่หอมอีหลีเนาะหอม
แซ่บ
อืม
หอม
อืม
ไม่ทุกอย่าง
นี่นี่ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอเด้อ
อืม
พริกป่นก็กับข้าวคั่วนี่ก็กินไปครึ่งนะครับ แห้งๆยายบอกวันนี้ทำแบบแห้งๆอ่าสามแม่ครัววันนี้
สุดยอดแล้วเจอสามแม่ครัวนี่ติ สามแม่ครัวนะคะวันนี้
สามแม่ครัวสามแม่ครัว
นั่นอะไรอย่างนี้
ใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เอายายยุ่งยุ่งยุ่ง ว้ายยายเลย
โอ้ยผู้ใดเนาะเปิดอันฟ้านี่คือจัง
มันเปียกจริงสิ
เอ อ ตามใจน้องอ้อยไม่ได้แล้วเนี่ย นั่นใส่เกลืออะไรครับนะ
เกลือ
ยาก
หอม
ก็เฮาอันใส่อัน
ครับตามด้วยขาอ่อน
นี่พร้อมกันเลย ข่าอ่อน
นี่ขาอ่อนสับให้ละเอียดนะครับ
หอมแดง
คนพร้อมกันเลยหอมเฮาจังสิบ่อนนี่
จ้ะหอมแดง ใบมะกรูดซอย
พักใส่เบิร์ดหรือเปล่ายาย
โอ้
ใส่เลย
ผักอีกป้าโถ
หมดเลยโอ้
ชีฝรั่งต้นหอมผักชีผักไทยหอมด้วน
เป็ด
เป็ดซีโร่นี่ได้เบิดบ้าน
แต่หอมกับอันเครื่องนี่กินอิ่มผู้หนึงเด้อจ้านี่เด้
ครับ <laughs> ตามด้วยมะนาวอีก หนึ่งครับเนื้อหนึ่ง
อยายเสียน
โอ้
อุ้ยน้ำลายไหล
หอมมาก เดี๋ยวเราจะเอามาใส่เลือดนะครับ กินเฉพาะคนที่ชอบ ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
อือหือ
ลาบเป็ดตาสามแม่ครัว
มันนี่ตาสามแม่ครัวด้วยค่ะ
อุ้ยคนยังสีอายกินมันออกละมันหอมหอม
อืม อุ่นๆหอน
อืม
หอมข้าวคั่ว
หอม
นี่นะครับ
หอมพริกหอมบักนาว
ชิมได้เลยเดี๋ยว
ยอดเลยสมุนไพรไทยเดี๋ยวนี้
ใครชอบเผ็ดก็มีพริกทอดหรือว่าใครชอบพริกสดก็มีพริกสดให้กินกินกับเป็นแกล้มครับ
อิตาเลียนใส่ขมๆเลย
อ่านาเรศนี่ก็จะเติมดีเข้าไป
เขาเรียกว่าเอียก็พัดบ่
อร่อย พลัดพลัด
ขาดน้ำปลา
อืม
น้ำปลา
เผ็ดแซ่บดี
แซ่บอยู่แต่ว่ามันขาดอยู่
ไข่มะนาวกับน้ำปลานิดนึงความหอมของผักของ ได้หมดอืม
น่า
เป็ดนุ่มมาก
ปลา
อร่อยจริงครับ
แค่เปื่อนได้ล่ะเออที่คุณเช็ดก็ได้เปื่อนหน่อยๆหมด
น่าคือปะ
ครับ
ปลาโตมาพี่น้องแซ่บเวอร์อร่อยจริงครับอันนี้ สูตรพิเศษครับยายทานคัดเฉพาะให้นี้นะนี่ พอยายอืม
อืม
พอไป
พอแล้วครับอันนี้เป็นพิเศษซูเปอร์ วี วี ไอ พี ครับเอายาย
double วี ไอ พี ป่ะนะ
double วี ไอ พี ครับพี่น้องดูเดี๋ยวยายโชว์หน่อย
จ้า
อันนั้น
นี่ อันนี้คั้นกับใบมันใบตะไคร้เรียบร้อยยายเนาะ
จ้าใส่ใบตะไคร้
ยายเทเลย
อ
เฮ็ดือะ
ม
ที่ลาตายขึ้นเด้อบาทหนึ่ง
อ่า
อีลาตายคืนพี่น้อง
โอ้ย
อืม อ้าว
โอ้ย
ไม่ใช่ลูกหมูนะครับนี่คือ
อ้าวเด่น
อ่ำเป็ด เอาน้องไอก่อน
ว่าก่อนวะ
นี่นี่น้องไอน้องไอโชว์เลยช้าๆนี่ครับพี่น้องสาวเวียงเชียงรุ้ง
เอาบอต้องไฟ
น้อยเอาเยอะๆคือมันต้องรอยเลือดเลยมันต้องเอาแบบ
เดี๋ยว ตักก่อนว่าสิสดน้ำมันนะวันนี้ว่าสิสดน้ำ
หน้าตาสวยๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดู
เด้อมากินอ่ำเป็ดน้ำกันจ้า
สู้เป็ด
อืม
เอ
อื้
ผู้ใด
ม
ย
อันผู้ใดถือรถส้นเสียเลือดหลายๆนี่ไปหาหมอว่าท่านเขาพระเจ้าป่าแต่
อืม เหมือนพะโล้เลยเหมือนแน่
เลือดเป็ดนี่เราให้กิน
ฮะ
มันหวานมันหอม
มันหวานมันหอมโอ้โหน้องอ้อยกินเลือดเป็ดหอมครับ
อืม
บ่ข้าวแม่นบ่
มาข้าวมาข้าว
เพราะว่าเฮาคั่นใส่ใบตะไคร้
จ้า
ใช่
อืมเอาไว้ลุงเด่นจิ้มเลย
คนเหนือไม่เคยกินคนเหนือเห็นครั้งแรกนี่ตกใจอย่างผมนี่ตกใจมาก
อืมแซ่บแซ่บนี่มันมาจิ้มมึงบอก
นะเดี๋ยวขอชิมหน่อย
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
ใหม่ๆนี่มันอาจจะทำใจลำบากหน่อยนะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ย
ถ้าเฮาอัน ถ้าเฮามีอันหอมเจียวหอมแดงเจียวกับอันนี้มาใส่นี่
กินกับเอาโหระพามาให้พี่เตรียมให้รอให้พี่หน่อย
อืม
เอาผักอะไรก็ได้มาเตรียมรอให้หน่อย อ่ำเป็ด
ต้มใส่ซ้ำก็ได้ไงเอาน้ำห่อนล้างเกลือใส่
อืมนี่ข้าว หวาน เอา ตาเธอ
เอาน้องไฟ
เดินเดินเดิน
เอาละครับพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกนะบรรยากาศก็ดีดีจะทันก็ เตรียมสำรับให้เราได้ชิมกันเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เพิ่มด้วยปลาตัว นี่ครับส้มตำพี่น้องดู ส้มตำแบบบ้านๆมีลาบเป็ด ส้มตำตำแบบอีสานแท้ๆครับมีต้มเป็ดน้ำซุปเข้มข้นโคตรๆนะน้องอ้อยลองคนให้ดูนิดนึง
นะ
น้ำซุปนั่นนะครับตักให้ดูหน่อยโอ้นี่ สดเข้าไปนะครับร้อนๆโล่งมากนะอย่างนี้สาวๆก็เพิ่มความขมนะเหมือนสูตรนาเล่
อืม
แล้วก็มี อ่ำเป็ด ผักหลายๆนี่ครับนะ
นะ
ขึ้นเวทีกลาง ชิมกันแบบโจ๊ะๆหน่อยเหมาะแน่นอนเอาพี่น้องเอ้ย
กลางใหญ่เฮา
เอาปากทาดีปากทาดีมาแล้วครับนี่ ทาดีดีเป็ด โอ้พี่น้อง
โอ้แซ่บ
ซุปเปอร์ วี ไอ พี ครับวันนี้
ลุงเด่นถึงหยัง
ถึงถึงถึงครับ
ให้ลุงเด่นกินผัก
ลุงเด่นมาพักสิ
เอาลุงเด่นอ่าอ่าพิงพิงเหยื่อเด้อลุงเด่นเด้อ
เดี๋ยวชิมดู
ลุงเด่นมาพัก
ชิมดูสูตรพลับหน่อย
ย่ายมาซีน ให้ลูกเคยกินผักเดี๋ยวย่ายสิกินลาบ
อืม
เดี๋ยวยายลาบเอง
อืม
ลาบย่ายสิกินเอง
พักจับปะ ผม
แซ่บ
ผมพักนะ
เดี๋ยว รดน้ำต้มเป็ดก่อน
น้ำต้มเป็ดนี่
สุดยอด
แซ่บ
นี่นู่นเลยกระแสบ
ฟังเสียงน้ำซุปต้มเป็ดครับเด้อพี่น้อง อืม อร่อยมาก นี่น้ำก๋วยเตี๋ยวได้เลยเนี่ย
มาเด้อแฟนคลับลุงเด่นอยู่ไสก็ได้
โอ้ ครับมากิน
ถ้าเบิ่งอยู่ก็มากินข้าวพร้อมกันเด้อ อย่าท่านสิกินลาบเป็ด
อ่ำเป็ดอ่ำเป็ดสิลาบเป็ด
<laughs> ตั้งคุณกินหยังกะ กินพร้อมกันแซ่บๆจ้า
มาเด้อครับพี่น้องเด้อ
กินหลายๆคนกับแซ่บนะจ๊ะเนาะ
ปลาฮะตัวใหญ่
จับนะ
ต้มเป็ดวันนี้นี่ให้ร้อยดาวเลยอ่ะ
อืม
เป็นละ
นัวครับ
นัวแห้ง้
โอ
สิลงอันใดมีแต่
น้องแม่เฒ่าต้มเป็ดให้กินไม่ได้ดอก
ย้อนได้เฮ็ดยากๆล่ะเตี้ย
เที่ยหน้าจังสิได้เฮ็ดอีกติ
พรุ่งนี้เอาไหมยาย พรุ่งนี้กินต้มเป็ดอีกไหม
เอาหยังล่ะ
ตั้งแต่เที่ยงเราอยู่จักโมงมื้อทูกำลังได้กิน
ตำตั้งแต่บ่ายโมงครับห้าโมงแล้วเนี่ย
ลูกเขยกับปากหวานหวานดอกย่องแต่แม่เฒ่าลาบเป็ดให้กิน
ย่านบ่ได้กินติ
แนวเฮ็ดยากเนาะ
อืมตอนนี้ยายยายบอกโอ้ เมื่อเช้าตอนยายเผาเป็ดยายว่าไงนะ อ่า เป็นคนเฮ็ดเองเลยบดบดเลยตัวนี้ทั้งหลกขนทั้งเผาทั้งครัว
ทั่ว
เป็นอะไรมือสังหารสิ
เอ ยายว่าวันนี้เป็นมื้อสังหารดีตัวนี้
ยายท่านก็สิเริ่มอันโหดไปเรื่อยๆล่ะแต่ละเมนูของลุงเด่นนี่
อืม
โหดไปนะ
น้องอ้อยตังซดน้ำซุปเยอะๆน้ำซุปเทพโคตร
อืม
อย่าลืมอำเด้อ
โคตรเทพ
เออเฮ็ด
อืมโคตรเทพ เทพโคตรเหรอ
ซ้อมไปก่อนเป็นคนนาย
อืมอร่อย แบบ
น้ำซุปแซ่บดีแท้ดีเนาะ
น้ำซุปอร่อย
ว่ามันตุนไว้
เนาะ ยายทานใส่สับปะรดเป็นลูกหนึ่งสับปะรดภูแลที่สวนนะครับ ทำให้เป็ดมันก็นุ่มนุ่มไวขึ้น
ตำบักหุ่งก็แซ่บๆเด้กับขนมเส้น
โอ้วันนี้รอบเป็ดลาบเป็ด
เห็นนี่สิแล้วคือพ่ออันยังเกาะ
แล้วก็
เนี่ยไอ้ลู่เนาะ
คืออะไร อ่า
ลุงเด่นใช้เลือดยอด
จะไปกินลู่ได้ยังไง
อืมอ่าลุงเด่นต้องจัดแล้ว
ไปมักมัก ไปมักกินลู่
ลู่
น้องฝ้ายกินลูกลูกหมูอย่างนี้แหละแต่น้องฝ้ายไม่กิน
ทอดมี
อ่ำเป็ด ตอนคบกันใหม่ๆ ซื้อลูกมายายทวดก็นั่งอยู่ นั่งกินข้าวเย็นด้วยกันนี่แหละ สี่ห้าคนมียายมียายทันมีฝ้ายมีจิ๋วมีทุกคนครบ ผมก็ซื้อลูกมา
ยาย ยายจันนางเหวออยู่
แต่ว่าบ่มีใครกินติ
เห็นเออเห็นฝ้ายตักงี้
อืม
ไม่เคยเห็นหลานตัวเองกินอย่างนี้ไง
อ๋อ
น้องฝ้ายตักลูกซุปใส่ปื้ด
มันกินอยู่เจ๊เจ๊
ยายทวด จะหัวเราะก็ไม่แกล้งหัวเราะกลัวหลานแบบอายอะไรเงี้ย
อืม
กินอยู่จริง ลูกนี่ก็เป็นอาหารเหนือเนาะ
ที่กินที่กล้ากินเธอจำได้ไหมที่ลุงโมที่เขาที่เธอไปซื้อขาหมูกับสทเอสมาน่ะ
แต่ว่า
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดอยู่เฮียนแล้วเฮาเห็นเพิ่นเฮ็ดสดๆมา
อืม
เพิ่นใส่ไข่เพิ่นก็ยี่เพิ่นเฮ็ดดีมากเลยอืม
อ๋อ เห็นวิธีการทำติ
โอ้ผู้ใดมาใส่เบ็ดในนาเนาะบัดนี้นี่
เอา
บอจะได้ไปถ่ายคลิปไม่ใช่อะไรหรอก
บ่ <laughs>
อันนี้คันเฮาได้เกี่ยวกระเทียมกับหอมแดงเจียวหอมๆมาใส่นี่แซ่บ
อืม เจ้า
เอางั้นก็เป็นลู่เลยเนี่ยยายลู่เป็ดเลยนะ
ก็แซ่บ
โอ้สักวันเราทำไหม
อืมน่าสนนะอืม
ทำลู่เป็ดไหม
อืม
ดูเป็ดเนาะ
เออ
ทำลูกเป็ดแต่ว่าเฮาต้องลาบเอาคันเฮ็ดลูก
แค่นี้บ่เป็นหรอบ่
ครับ
อืม
ลาบให้มันละเอียด
แต่ส่วนมากลูกมันบ่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่เนาะมันมีแต่เครื่องเคียง
อืม
มีแต่เลือด
อืม
เราจะทำลูกแค่ถ้วยเดียวไง
เน้นเลือด อืมเน้นเลือด
อืมเดี๋ยวรอบหน้า อี พี หน้ารอดูครับลู่เป็ด
ลูกเป็ด บ่
เจียวหอมแดงนิดนึง
เจียวหอม
กระเทียมนิดนึง
เจียวกระเทียมให้เลย
มีหนังมีอะไรของเขาเนาะ
อืมมีหนังมีเอาหนังเอาไส้เข้าไปมีกรอบๆทำเป็นลูก อืมเขาถ่ายดูไอเดียดี coming soon
อืมคุณ
ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ
อืม อ๋อน้องอ้อยทำไมอ่ะทำไมน้องอ้อยย้ายค่ายอ่ะ
อ๋อชิมชิมเมื่อกี้ซดไปแล้ว
อืม โอ้ลุงเด่นโชคดีนั่งใกล้ผัก
<laughs> นั่งถูกที่แล้วติ
อืมผมชอบกินพวกนี้มันต้องมีผักเยอะๆ
กินไปเลยเดี๋ยวยายแม่กินลาบให้ แซ่บคือเก่า
<laughs> เดี๋ยวแม่ยายจะกินลาบให้
อันนี้ก็แบบ
<laughs> ลุงเด่นกิน
แม่กินลาบลูกกินผักเด้อ
อืม
เออแซ่บคือ
เด้
ครับ
เก่า
แล้วมัน แล้วตักส้มตำให้ชิมคำนะ นั่นแหละ
ทำให้แซ่บ
พวกขนมเส้นนิดๆอ่ะ
อ๋ออืมมาบ้า
เอาน้ำมันบ้างเอาน้ำมัน
เน้นเลือดเป็ดเนี่ย เข้มแข็งอร่อย
แบบเนาะ
อืม
บรรยากาศฝนตกอีกโอ้ย สดหอน
แทนขอซิมึงดูจักหน่อย
ๆจิ้มรส
อืม
กินเลยมันบ่ข้าวเลย
อืม
เห็น
หวาน
เฮาเบิ่งสีทามันสีข้าวมันบ่ข้าวเลยเนาะมันเป็นหวานสิ
แต่ถ้าคนเหนือได้ดูหรือคนภาคกลางภาคใต้ดูนี่เขาอาจจะมีความคิดในใจว่ามันไม่น่าจะกินได้
กินไปได้ยังไง
มันแบบ เลือดเป็ดเลือดไก่อย่างเงี้ยนะ
มันก็เหมือนเลือดแปลงเมืองลาวแหละเนาะ
เหมือนเลือดแปลงเลย
เออ
อร่อยใช่คนละอย่างเลือดแปลงเขาไม่ได้ผสมเครื่องปรุงอะไร
ไม่มีกลิ่นเลยนะ
มองกล้องเนี่ยมีไหม
มันมันมันไปเลย
ไม่มีกลิ่นเลย
มันเป็นมันมัน
อืม แต่ดูมันหนาโหดเนาะแต่ว่า
เธอกินเสร็จเธอให้รถชนได้เลยอ่ะ
บอยบอย
คนโบราณเขาบอกรถชนมากินเป็ด
เอาเสียเลือดตกตกตกต้นไม้ตกอีหยังนี่
อืม
อืม
มันเสียเลือดไหลสิเนาะ
เขาปาดเขาฆ่าเป็ดให้กินเลยนะยายเนาะ
ปาดเลือดเป็ดสดๆให้กินเลยล่ะ
ก็บ่ละเนาะ
เอา
บ่เสียงกับเป็ดตัวหนึงบ่เข้าใจอยู่คันคันคัน
อีหลีเด้แต่สมัยตะกี้แต่สมัยแต่
แต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้
ฉุกเฉิน คันเป็นฉุกเฉินคันใจขี่รถเพ่ออยากกินเลียดเป็ดแต่ว่า
สมัยตะกี้ โอ้ยมัน
ให้ขั้นกันดิ
การคมนาคมหือหนทางมันลำบากเนาะแค่เนี่ย
นั่งเกวียนนั่งอะไรไปอย่างเงี้ยนะยาย
นั่งเกวียนไปเนาะ นั่งเกวียนนั่นสมัยก่อนเนี่ยที่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะเขาก็เลิกล่า
โทษ
ครับ
ใหญ่
ข้างบนนี่เป็นหมู่บ้านเก่า
ไป
บ่แม่นว่าเหมือนแรงเขา
บ้านโนนสำคือ
บ่แม่นว่าเหมือนแรงเขาไปพ้อกันอยู่กลางตรงนั้น
แต่ว่าเอ้า แต่เก่ามันคือมีไฟดวงเดียวมีหมาบมีหมาบน้ำทงหน้าดิบัดนี้ก็ไม่มีสอง
เขามีสองดวงนี่เลยว่าอยู่นะ
เอาไปเอามาสิเป็นสามเดี๋ยวบัดทีนี้
เดี๋ยวนี้มัน
เมื่อก่อนเป็นเมืองเก่าด้วยข้างบนเนี่ยเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านเก่า
บ้านโนนสามคือ
สมัยก่อนนี่น้ำท่วม
ไม่ค่อยมีใครกล้ามาเลยเนาะยายท่านเนาะแถวนี้
อ่าจ้ะ ทำนานี่สามปียังได้เกี่ยวข้าวจ้ะเพราะว่าน้ำท่วม
<laughs>
<laughs>
นี่นะนานี่นะ
หน้าหน้าเนี่ย
แล้วอีกสองปีกินข้าวกับอะไรอะยาย
ก็ไปเวลามันน้ำลงที่เขามันเหลือเขาก็ไปเกี่ยวเขาเหียเขาที่มัน
อ๋อเอาไว้กินพอกินแต่ไม่พอขายอะไรอย่างงี้เนาะอืม
เอาไว้คือพ่อเคยกิน ไม่ได้ขายเอาไว้ใช้กิน
อ่า
ก็ทำอีก
สามปีเลย
เออสามอีแท้เด้สามปีย่ายังได้เกี่ยวเขา
เออเก็บแบบเต็มๆนะ
แต่ก่อนเออแต่ก่อนนี่แถวหมู่บ้านนี่หน้าท่ามนี่บ่มีคนอยากได้เลยเด้
อืม
ตะกี้มันบ่ค่อย
ได้แต่หน้ากอดนี่หน้ากอดหน้าที่หน้าสูงเนี่ยเขาเจ้าได้เห็นเขาเจ้าลากเขามานี่โอ้ยเฮา
เขาเจ้าได้เฮ็ดเขาเจ้าได้กินข้าว
อ่อนซ้อนหลายเตี้ย
มีแต่ลงทุนลงทุนอืม
นาเลว่าพูนปฏิไป
อันนี้อันนี้นากอดเหรอนี่นาทาม
บ่นี่หน้าท่าม
อันนี้นาทาม
อ่า
หน้าท่ามคือมัน
นาทามนี่คือนาฮุง
มันเป็นที่ลุ่มเออหน้าลุ่มหน้าอย่าง
คนเหนือห้องนาฮุงถ้ากับนาดอน
หน้าท่ามที่มันกว้าง
อืม
เอ่อถ้าหน้าดอนนี่มันสิเป็นเออหน้าเป็นคันมันเออมันเป็นคันเออมัน
<laughs> มันสิ โน่นดิ
อืม
หน้าโน่นเพิ่นจะทำเป็นคันเป็นไห้น้อยๆ
ครับ
คือของยายอ้อยเนาะ
น้อยๆแต่หน้าท่ามนี่
อืมอืมอืม
นาฮุง
ให้ไร่หนึ่งนี่มันสิอยู่ประมาณสิบไร่ก็มีห้าไร่ก็มี
อืมมันกว้างดิอืม
มันเป็นหน้าอันเดียวมันกว้างเขาก็เลยเอิ้นหน้าท่าม
อ๋อยาย ให้เดียวนี่
อืมหน้าให้เดียวนี่สิมีอยู่สิบไร่
อืม
โอ้
มันกว้างเพราะว่ามันพื้นที่มันลาด
ปาดโทษ นาไร่เดียวมีอยู่สิบไร่คิดดูแล้วกันนะครับมันคล้ายกับบ่อปลามั้งงั้นเนาะ
เออ สมัยก่อนอืม
มันหลุดดิ
ก่อนเมื่อก่อนนี่ของยายทวดมาซื้อไว้นี่กี่ไร่ก็ยาย
ร้อยกว่าไร่วะ
ร้อยกว่าไร่แล้วก็สามปีได้กินข้าวได้เกี่ยวข้าวที
สามปี
ร้อยกว่าไร่นี่คือพื้นเดียวหมดเลยบ่
แล้วโอ้ยก็ก่อนนี่ผืนเดียวกันหมดเลยแล้วมีหน้าอยู่ยังว่า
ป่า ร้อยไร่
บ่ทันเลยเนาะค่ะไปไปบ่ทันนะ
ไห้หนึ่ง ไห้หนึ่งบางที่ก็มีเป็นเศร้าไร่ไห้หนึ่ง
โอ
ถ้า
้
มันสิดูพื้นที่อ่ะ
อืม
มันสิมองได้รูปกะเฮ็ดไป
ครับ
สิบ
ตอนนี้ยายทวดที่บนบ้านแกก็มีลูกสิบกว่าคนเนาะเขาก็แบ่งให้คนละหารกันไปร้อยกว่าไร่ก็หารหารกันหารกันไป
โลหนึ่งล่ะ โลหนึ่งพุ่นแล้ว
โลนึง
ยายทวดมีลูก
โลนึง
สิบสองคน
เดี๋ยววันหลังจะให้ผมจะขึ้นไปหายายทวดแล้วจะให้ยายทวดพูดให้ฟังเรื่องประวัติศาสตร์ของแกแกมายังไงอย่างนี้นะ แล้วก็ เกิดลูกยังไงแล้วก็แกมาทำนานยังไงอู้ ฟังดูแล้วเพลินมาก
ได้หลายอีพีได้ล่ะ
อ่า
อืมบ่
แล้วเว้ามือ
ความ
จบดิ
นึงก็บ่จบ
จำแกดี
แล้วลุงเด่นต้องเอาเสือกับหมอนไปด้วยนะสาดกับหมอน
ใช่
ลุงเด่นฟังมารอบนึงแล้ว
ผมชอบผมฟัง
เราบ่จบดิ
ผมชอบฟังประวัติศาสตร์อะ ตอนนั้นนั่งรถสิบล้อมา
แต่ว่า เขานี่นี่เขานี่ต้องต้นเขานี่ต้องท่วมหัวสอง
ปะโถ
นั่นแหละมันยืดน้ำน้ำเนาะ
พันนี้
ข้าวพันธุ์อะไรนะ
เขาเจ้าแดงสมัยก่อนนี่
อืม
ข้าวเจ้าแดง
เออมันสิยืดน้ำน้ำน้ำสูงเท่าใดมันก็สิยืดยืดยืด
อืม
แต่ว่าถ้าน้ำมันเยอะก็มันก็ตายไปมันก็เหลือ เหลือเหลือมากมันก็ ที่เขาเหลือเขาเฮียนะ
จ้ะ
อืม
เหลือเขาก็ไปคอยเกี่ยว
อ๋อ ถ้ามันตายมันก็จะเป็นเขาเฮีย
อืม บ่มันบ่ตายที่เหลือตายจากน้ำอ่ะมันก็เหลือให้เฮาได้กิน
นาร้อยกว่าไร่นี่คือ
มันจะเป็นมะล่อมมาแล้ม
คือ
เออมาล้อม
เป็นล่อม
คือเอาเรือ
มาแล้ว
แล้ม
เรือไว้แค่กิน
อืม เฮาก็ได้ไปหาเล่ม
อืม เล่มเอา
อืมหาเก็บเกี่ยวมาไว้พอได้กินปีหน้าก็ทำไม
นาเล่บอกนาเล่เนี่ยแบกแบกตั้งแต่นานนู่นน่ะยาย สุดท้ายนู่นน่ะวันที่นี้มีร้อยกว่าไร่นะแต่ว่าตรงนู้นน่ะนั่นเลยบอกแบกมาเอาข้าวไว้ตรงนี้นะแล้วมาตีข้าวอยู่ตรงนี้
แต่ก่อนนี่เป็นลานหมดเลย
อืม
อืม
ทางอื่นเพิ่น
บ่มีหน
หน้าพระเดชพระเจ้าการมาขอเฮ็ดลานอยู่ตรงนี้ล่ะพระเจ้าก็หาบมาไว้ตรงเดียวกันนี่
เดี๋ยวนั่นเลยก็หามาเป็นกิโลนะครับจากนู่นน่ะ
จุ่มกันเนี่ยติ
เป็นกิโลสอง
หาบมาหาบมา
กับหัวหน้าอันนั้นเขาเรียกหัวหน้าเนาะแม่
กิโลล่ะ
อืม
เนาะอันนั้นหัวหน้า
เออ จากหัวหน้าก็หาบมาไว้นี่ล่ะ
น้องฝ่ายจำน้องฝ่ายจำได้แต่ว่าสมัยน้อยๆมาอยู่บ้านอยู่นี่
อืมไปนึกว่าไปเล่นกองฟางบ่
อยู่โน่นนี่เด้ อือน้อยๆอืม
อันน่ะสมัยน้อยๆนั่นถ้ามาเฮ็ดเถียงนานอนอยู่นี่นี่เพราะว่าต้องเดินเนาะตื่นขึ้นมาต้องหาบลูกอีกข้างหนึ่งอันหนึ่ง
จำได้ไหมเนาะนั่นเนี่ย
กระตาหนึ่งหาบก้องเข่ากระตาหนึ่งหาบลูก
อืม
มันหาบบ่ไหวก็เลยพากันมาเฮ็ดเถียงนานอนอยู่หน้าเลยนี่
อ๋อ อืมมันไก่ สมัยตะกี้ว่ามีหนทางมันก็ไกลเนาะไกลบ้าน
ลำบากคือหยังนี่เออ หมื่นกับหมื่น
นี่เรื่องนี้สามสิบกว่าปีก่อน
อุ้ยสามสิบกว่าปีคนค่ะ
พุ่นน่ะสามสิบแล้วแต่ลูก
สามสิบเท่าไหร่
ไอ้ท่านแต่สมัยที่เขาเจ้าปลูก
ก็เท่าใดแล้ว
สามสิบสาม
ดอกดาวเรืองบ่ที่ขายดอกดาวเรืองที่ปลูกดอกดาวเรืองแต่ก่อน
สามสิบสามแล้วก็เฮายังเป็นเด็กเนาะ
สามสิบกว่าปีก่อน
สมัยนั้นน่ะพอจำได้
อืม
ไอ้จิ๋วมันก็เป็นคนขี้หงุดหงิดเนาะ
อ้าวเดี๋ยวโทษพี่อีก
<laughs> บ่แต่เลี้ยงกันสองคนแล้วไผก็เป็นคนขี้ดื้อมันจะมีน้ำสางไผจำได้อยู่มันจะมีน้ำสางตำๆไผก็มักไปสาวน้ำสางเล่น
อืม
อืม
ไอ้จิ๋วนั่นก็เอาไม้เอาไม้ที่อันนั้นน่ะ
อืม แกล้งกันติ
ไปตีแต่น้อง <laughs> มันบ่อยากคือแบบว่าแม่ให้เบิ่งน้องสิแม่จำได้อยู่เออ
อืมแกล้งแกล้งน้องแกล้งน้องสมัยได้กิน
เราก็มานั่งทำท่าร้องไห้อยู่ใต้อันบันไดอันเด้
อืม เออเออ
ให้ให้แม่ได้ยินให้เสียงดังๆ
เออให้ดังๆเนี่ย
ตายยังไงเนาะ
บ่มีผู้
แม่ก็ไปดำหน้าอยู่
ไอ้จิ๋วนั่นเกิดมาไอ้จิ๋วมีแต่คนเอาเพราะว่ามันไปไสมันก็บ่ให้ สองทุ่มสามทุ่มเขาก็บ่เอาคืนให้แต่ไอ้เกิดไอ้ตัวนี้มานี่เอาไปไว้ไสไผก็บ่เอามันให้ดีให้
อืม อืม ก็บ้า
ให้มันจอดซุมือนี่แม่ มันที่เป็นในเมืองด้วยกันก็ให้ ให้ดี
ให้ตัวจานเนาะ
เอาเอาแล้วบอกที่จะให้เด้อเอาปิดคลิปดีกว่า ไปแล้วครับงั้นคลิปนี้ยาวเกินไปขอบคุณยายทานนะครับขอบคุณน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะครับขอบคุณน้องฝ้ายเด้อ
จ้า
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับใครชอบคลิปนี้ก็
กินไปนำมื้อนี้อั่น
จ้า
มีโอกาสมันนั่น อากาศก็ฝนก็ตกแล้วก็บัดนี้มันก็บ่ค่ำจนเกินไปก็เลยได้
ฝนมันตกเนาะยายเนาะ ครับ
เว้าชีวิตเก่าๆ
อืม
จ้าจ้า
ให้ลูกให้หลานฟังบรรยากาศ
บรรยากาศพาไปดิ
โอ้ยคันตะเลมาเว้าแฮงสิคัก
ว่าไป
อืม
ล่ะ
คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนึงแต่ผมก็ไม่พยายามจะตัดออกให้น้อยที่สุดนะครับก็เห็นได้เห็นบรรยากาศแบบบ้านนอกเรานะครับได้เห็นได้ฟังประวัติศาสตร์นะครับ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
พากินพาเที่ยว
พากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับเราสี่คนขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
จ้าแซ่บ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 อ้าวกินกันต่อยาวๆ
โอ้ยร้อนเปิด
โจะโจะ
โอ้
พัดลมเนี่ยไป
โจะโจะ ห่อเลยบ่
บอกเรียงความหลังอ่อนเลยแบกเขาครับ
มาหลังวาบๆติ
บ่แบกจั่งใดไปนี่แม่น้อยๆเป็นสาวน้อยๆเพิ่นให้หาบข้าวมาแต่หัวนาพู้นแหม
เป็นสาวน้อยๆมัน
ได้เที่ยละสองปอยก่อนจั่งบ่มีคันแท้บาดนี้ขี้ตม
หาทั้งลูกหา
ยากๆ
บาดนี้
ทั้งเขาวะ
ใครเนาะตะกี้เนาะ
อ๋อไม่มีคะน้าเหรอ
โอ้ยบ่ย่างบูขี้ตมมาเนาะ
แล้วทำไมไม่ทำคะน้า
โอ้ยคนสมัยแต่ก่อนมันนั่นยังว่าไร่มันใหญ่แหมลุงเด่น
มันบ่มีรถไถคือซุมื้อนี้
ไร่มันใหญ่แหม
ป้าก็ลองดูเนี่ย ขนาดเราอยู่จุดเนี้ยแล้วก็หัวนาเราเห็นบ่บ่นี้
พู้นแหมหัวนาพู้นแหม
ขนาดยังบ่เหลียวเห็นหัวหน้าเนาะมันก็กว้างเนาะ
ไกลซังซั้นล่ะมื้อใดก็โอ้ยไปนอนยามมื้อคืนก็บ่สำบายใจคิดพ้อแต่ฟ้อนข้าว
ไม่
ไกลหลายติ
ฝนตกบรรยากาศดีๆก็นั่งคุยบรรยากาศย้อนหลังไปก็เพลินดีครับนั่งทานข้าวไปนั่งคุยกันไปก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับก็ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกก็บรรยากาศดีครับวันนี้อากาศดีบรรยากาศสดชื่นครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลุงเด่นไปแล้วครับสวัสดีครับ